เดี๋ยวเราจะมาเก็บฝรั่งกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้เข้าสวนหลายวันแล้วค่ะ เพราะว่าฝนตกแล้วก็งานเยอะด้วย ก็เลยไม่มีเวลามา ดูว่าสุกหรือยัง ดีดก่อนนะคะ โอเค อย่างนี้น่าจะพอได้ ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารเคมีหรือพ่นยาฆ่าแมลงอะไรเลยนะคะ มดแดงทรายค่ะ ตอมฝรั่ง อุ้ยคันยิบยิบยิบเลยค่ะ ต้นนี้เป็นฝรั่งที่เมล็ดน้อยนะคะ เดี๋ยวจะลองผ่าดูว่าข้างในเป็นยังไง ต้นนี้เมล็ดน้อยค่ะ น้อยจนแทบจะไม่มีเมล็ดเลย นี่นะคะ นี่คือฝรั่งที่เราเก็บได้นะคะ ก็ผลก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะดีกว่าชุดแรกๆค่ะ